สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ วันนี้มาปรับที่นะที่ว่าแปลงน้ำท่วมนะครับ เนี่ยแปลงนี้กับแปลงนี้นะครับ นะพื้นที่ โคตรกิเลเลยนะ สูงตรงกลางครับ ตรงนู้นต่ำนะหัวต่ำท้ายสูง ที่มันมาเงี้ยนะครับ แล้วก็น้ำไม่ระบายตรงรถนะ สรุปแล้วน้ำก็ท่วมครึ่งหนึ่งรถหนึ่งนะครับ ที่รถนะ น้ำมันไม่ไปไหนครับ เดี๋ยวจะปรับให้ slope นะครับ เนี่ยอ่ะ ให้ท่านผู้ชมดูไว้เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยครับ มันสูงกลางตรงรถนะครับ มันขังนะมันต่ำเอาง่ายๆที่ไม่ได้ปรับนะครับ อันนี้ผมปรับแล้วนะครับ เนี่ย ตอนแรกกลางสูงครับ ตรงนู้นสูงครับนู่นนะ แล้วก็ตรงเนี้ยต่ำต่ำมากนะครับ สรุปแล้วน้ำมันไปไหนไม่ได้ มันจะไปรวมกันอยู่ตรงที่ ที่ผมจุด กอ ต้น ข้าวโพดอะนะครับเนี่ย น้ำมันจะไปท่วมมันอยู่ตรงนั้นอะแล้วก็ท่วมตรงนี้ครับนี่ สรุปแล้วไม่ค่อยได้เลยครับ สรุปไถครับปรับเลยคราวนี้จบครับ เดี๋ยวน้ำไป นองกันอยู่ตรงที่ข้างป่านะครับ แล้วมันก็จะไหลลงสระเนี่ยสระอยู่เนี่ยครับเนี่ยต้นกล้วยเนี่ย นั่นแหละจบนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู ว่าตอนให้นงให้น้ำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ไถแล้วก็ปั่นหยอดเลยนะครับ เนี่ยดินใช้ได้เลย เดี๋ยวต้องไถดูก่อนว่ามันเป็นสองสีหรือเปล่านะครับ ทำไมก็จัดหยอดไปเลยนะครับ เนี่ย ไม่เอาให้กิฟไปเลยครับไหนๆทำแล้วอ่ะนะ ใช้เวลาประมาณสัก2ไร่เนี่ยประมาณสัก2ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงละไร่อะ มันแล้วแต่ความยาวความสั้นนะครับ ถ้ายิ่งยาวมันก็ง่ายนะ ถ้ายาวเกินมันก็ไม่ไหว ยาวเกิน100 เมตรนี่ไม่ไหวนะครับ ด้านหน้าไม่ไหวนะครับ มันต้องลากเกรดเดอร์ ต้องลากหลังนะครับ ถ้าเกิดว่าด้านหน้าเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง มันได้ที่สั้นๆนะครับ แบบที่สั้นๆแบบเนี้ย30 เมตรอะไรเงี้ย พอมันถอยหลังได้นะครับ ถ้ามันเป็นเกรดเดอร์มันต้องวิ่งวนวิ่งวนเสียน้ำมันเปล่านะครับ นี่ก็ตรงนี้มันก็จะสูงๆหน่อยนะแต่ก็พอมาได้แล้วเพราะน้องบนสูงแล้ว ประมาณนี้นะครับท้ายก็ ตรงนู้นก็จะน้ำก็จะไปรวมกันอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวถ่ายทำไส้ลึกๆข้างหลังนะครับ เดี๋ยวแปลงนี้ก็จะสวย ส่วนหลังป่าข้าวโพดนะครับ ก็จะทำถนนนะครับ น้ำก็ให้น้ำตรงถนนพอนะ ท้ายนี่ก็มีขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปได้นะถึงนู้นเลย นะเส้นนู้นก็ขี่มาได้ ขี่รถแวดสวนนะครับ แวดไล่นะ ไม่เหนื่อยครับ ดูแล ขี่รถเอานะครับ ไม่เดิน หมดยุคเดินไปแล้วนะครับ นี่ก็ปรับ น่าจะ 80% นะครับ ไม่ 100% ไม่ร้อยนะครับ ร้อยก็คือ หัวมันยังต่ำๆอยู่ แต่ก็พอไปได้นะครับ ใช้ได้แล้วล่ะ นะ เนี่ย นะครับ ตรงไหนมันสูงผมก็เกตนะแล้วเกต ดันนะครับ อันนี้ดันหน้านะผ่านดันหน้าครับ50แรง ตอนแรกเนี่ย ดันเนี่ยใช้เกียร์กระต่าย2นะครับ ไฮ2นะ คือดันเนี่ยดันตอนแรกนะครับไถเนี่ย ดันพอผิวๆนะครับถ้าเกิดว่าดันเยอะเลยเนี่ยมันลึกจัดนะพอผิวๆเสร็จปุ๊บเราดันรอบ2ครับ เวลาดันนะ เวลาดันนะครับใครไปดันใหม่ๆนะอย่าไปถอยหลังอย่าไปถอยหลังดัน พอดันหน้าเสร็จปุ๊บปื๊ดนะครับคุณไล่หน้าไปเลยแต่คุณถนัดฝั่งไหนซ้ายหรือขวาแล้วแต่ คุณดันหน้าแรกก่อนเลยครับชิดเขตเลยนะพอชิดเขตเสร็จปุ๊บ คุณวนรถครับเปล่าครับคุณวนรถเปล่ามานะคุณวนรถเปล่ามาดูระดับนะครับประมาณครึ่งนึงเนี่ย นะคุณวนเหมือนคุณปั่นนานะครับ วนมาดู ระดับนะครับเล็งไปดูระดับ ดูข้างบนอย่างเงี้ย มันต้องเซียนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องดูระดับแบบมือใหม่อ่ะ คุณต้องวนมาแล้วคุณเล็งระดับนะครับ คุณก็จำไว้ตรงไหนมันสูงคุณวนไปแล้วท้ายเสร็จปุ๊บดันครับ แค่นั้นเองไม่ยากครับลองทำไป เดี๋ยวก็จับทริคได้ครับเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะต้องทำยังไงนะครับ อย่าให้มันมีโคกมีแอ่งนะครับเวลาฝนตกมาเราทำรุ่นทำอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่าให้น้ำก็ตามนะครับ อย่าให้มีแอ่งมีโคกนะครับเนี่ยตรงนี้มันต่ำมากเลยตรงนี้นะครับ ดันดินมาเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย เห็นไหม พอเห็นไหมครับในคลิปมันอาจจะมองระดับไม่ออกนะครับเนี่ยที่มันจะสลบตอนแรกโคตรขี้เหร่เลยลืมถ่ายให้ดูนะครับ ไม่ได้เลยเลยนะไม่ได้เลยเลย4ไร่ได้อยู่4ตัน4นะครับไร่ละตันเอ็ดเองนะ ก็ทำไงได้ตอนนั้นมันไม่รู้ว่าจะได้รอบ2หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะได้รอบ2ยังไงยังไงอะไรยังไงเงี้ย เราก็เลยยังแล้วก็ตรงนี้มันเขาทำให้หญ้าให้งัวไงก็เลยไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรครับแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรอบเดียวก็เลยปรับ แทบไม่ได้ปรับนะครับ มันก็เลยน้ำท่วมนะครับน้ำแข็งขังกลางนะอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันระบายน้ำไม่ได้นะครับตรงนี้เป็นถนนเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เขาจะปลูกหญ้าให้งัวนะครับ เราก็ทำตรงนี้แหละตรงนี้ประมาณ3ไร่นะครับ แล้วก็ป่ากฐิน3ไร่นะแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับป่านู้นเนี่ยตอนนี้หยอด9ไร่นะครับตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อวานหยอดไป6นะวันนี้หยอดอีก3นะครับ ใครจะหยอด หยอดเลยนะครับ ฝนทิ้งช่วง หรือมันจะมาอีกนี่แหละ10กว่าๆ20ตอนนี้วันนี้ยิบหยอดเลยนะครับ แล้วแต่ภาคแล้วแต่จังหวัดนะครับ ว่ามันจะมีพายุไหมอะไรยังไงนะครับ ศึกษาให้ดีดูให้ดีนะครับ หลายๆแอปหลายๆรายการนะครับ ดูให้หมดนะพยากรณ์อากาศเนี่ยเอาให้มั่นใจว่าไม่มีฝนเสร็จปุ๊บเนี่ย ซัดเลยครับ แล้วก็ เวลาเราทำทุนทำข้าวโพดเนี่ย เตรียมทุนไว้ หยอดครั้งใหม่ด้วยนะครับ ประมาณนั้น เนี่ยดูตรงนี้ก็ยังเป็นแอ่งอยู่นะครับ แต่พอให้ก็ไปได้แหละเพราะว่าเราแทกร่องเอานะครับพอระดับนิดเดียวไม่เป็นไร ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเสร็จปุ๊บไถนะครับ ปั่นหยอดเลย ถ้าเกิดว่ามันไม่ชื้นนะครับไถขึ้นมาเนี่ยความข้างล่างมันไม่ชื้นใช่ไหม ไถครับ พอไถเสร็จปุ๊บ ดึงน้ำใส่ครับ ดึงน้ำใส่พอดึงน้ำใส่เต็มแปลงอย่าให้มีน้ำขังนะครับเดี๋ยวมันแห้งไม่พร้อมกันเสร็จปุ๊บ รอครับประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ แปร นะครับปั่นหยอดได้เลยประมาณนั้น ใจก็จะหยอดเลยนะครับเพราะว่าดินมันใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว จอนมันจะไม่ทันเพื่อนนะครับมันจะไม่มีเพื่อนอีก6ไร่ตรงที่ ป่ากระถินกับฝั่งป่าฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่มีเพื่อน เดี๋ยวรถเขาจะไม่มาเอานะครับ ก็ รวมกันก็ประมาณเดือนนึงเนี่ยเดือนนี้นะครับประมาณ9ไร่นะครับ หยอดนะประมาณ9ไร่แล้วก็นาอีก1ไร่นะครับเป็น10ไร่ ทุกเดือนผมจะหยอดให้ได้อย่างน้อย7ไร่นะครับ6ไร่7ไร่ อย่างน้อยเดือนนึงผมต้องหยอด6ไร่ นะ เดือนนึงเนี่ย6ไร่เนี่ยต้องขี้เลขี้เลก็ต้องได้ 8-9 หมื่นนะครับ ถ้าเต็มที่เลยเนี่ยมันแสนอัพอยู่แล้วนะเอาขี้เลเลยนะครับ เพราะว่า4ตันเนี่ย4ไร่เนี่ย4ตันเนี่ยผมก็ได้แค่ได้ 40,000 แล้วอะไร่ละหมื่น6ไร่ก็ 60,000 แต่ถ้ามันปรับที่อย่างนี้ดีแล้วเนี่ยยังไงมันก็เกินทะลุนะครับ 80,000 90,000 แสนนะครับ เดือนนึงเนี่ยจ่ายค่าลงค่ารถเนี่ย 2-3 หมื่นนะครับ 25,000 เนี่ยใช้หนี้ด้วยใช้อะไรด้วย เหลือๆครับ นะ พอดีอ่ะนะ ทุน6ไร่มันก็แค่ 20,000 นะครับ ไหมถ้าเราตามเต็มที่นะ6ไร่ใช่ไหมทุน 20,000 20,000 นะครับมันไม่เกิน 20,000 อ่ะ แล้วก็ นี่อีก 30,000 อ่ะเป็น 50,000 นะครับแล้วเราได้แสนหนึ่งอ่ะ นะได้แสนหนึ่งหรือว่า 80,000 เนี่ยถ้าเราก็เหลืออย่างน้อยละ 30,000 50,000 นะครับต่อเดือนนะแล้วคุณก็เก็บไว้ ผมก็จะเก็บไว้โปะ นู่นโปะนี่นะครับแล้วก็หาอะไรทำ ตอนนี้อย่าไปทำอะไรเลยครับ หาอะไรทำแบบของผมเนี่ยก็คือทำเกรดเดอร์นะครับยังไม่มีเกรดเดอร์ หลังนะครับแต่ต้องใช้ฝีมือนะ ผมอยากมีหลายๆอุปกรณ์นะครับมีทั้งผานชักล่องมันนะครับทำร่องทำอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือ คือมันต้องมีอยู่แล้วล่ะนะครับ แล้วก็มีเทรลเลอร์นะครับ เวลา ไปรับจ้างทางไกล หรือจะทำอะไรขนส่งอะไรเนี้ยมันจะง่ายนะครับ เอารถยนต์ลากอะไรประมาณนั้น แล้วก็ อะไรอีกอะผานนะครับผานขุดร่องอ้อยอะไรเงี้ยนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเกรดเดอร์ล้อเกรดเดอร์ไม่มีล้อนะครับ เกรดเดอร์ก็หมายถึงว่าตัวลากดินตัวหลังนะครับ แบบมีล้อแล้วก็ไม่มีล้อนะ ไม่มีล้อก็จะเป็นในนานะครับ ถอยหลังปรับนาอะไรเงี้ยนะครับ มันต้องมีครับ มันต้องมี จะรับจ้างปั่นนาอย่างเดียวไม่ไหวครับ มัน รถไถเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันทำให้รถไถมันเฟืองมันเสียไวเนี่ยคือปั่นนานะครับ ใครออกรถคิดว่าจะออกรถมาแล้วมาปั่นนารับจ้างนะครับ รับจ้างปั่นนาเนี่ย อย่าแม้แต่จะคิดนะครับ อย่าแม้แต่จะคิด เพราะว่ามันเปลืองเครื่องครับ ทั้งซีลทั้งเฟืองนะครับ ทั้ง อะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ทั้งหมดนะครับ ระบบหมดเลยล้วนหมดนะครับ นะ เสียหมดนะครับ ทั้งเฟืองทั้งอะไรถ้าคุณทำไม่เป็นเนี่ย คุณไม่รู้จักการเบาเครื่องการเร่งเครื่องนะครับ ไม่รู้จักว่าเสียงเครื่องมันลอยตัวยังไงนะครับ คุณต้อง รู้จัก การบำรุงรักษารถด้วยนะครับ ปั่นนานะ ถ้าไถไร่ปั่นไร่เนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยนะครับ ไถไร่มันไม่กินน้ำมันครับเพราะเร่งเครื่องมันไม่แรงนะครับ แล้วเบาเครื่องมันไม่โหลดเยอะ เอาง่ายๆปั่นนาเป็นเลนนะครับ ถ้าเราปั่นไม่ถูกต้องเนี่ยยังไงมันก็โหลดเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องพังไวครับ นะซีลเพลาล้อเนี่ยไปก่อนละนะครับ แค่นั้นเอง พังครับ แล้วก็ง่ายๆครับรถมันเป็นเหล็กอะลงไปในน้ำเนี่ย สึกหรอเร็วครับ อย่างเวลาไปปั่นนาเงี้ยแล้วเราไม่ได้ ล้างซีลเพลาล้อนะครับทั้งสี่ล้อเนี่ยนะ ไปไวครับ ดินยัดพอหมุนหมุนหมุนล้อหมุนไปดินไปยัดซีลซีลรั่วครับ ทีนี้ซีลรั่วทำไงอ่ะ700-800นะครับ ข้างหนึ่ง1,000 กว่าบาท ถ้าเรียกช่างมาเงี้ย ถ้าไม่ทำเองทำเองไม่ได้ไม่กล้าแกะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรล่ะนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็อะไรนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับดูแลรักษารถ คนไหนที่ออกมาก็จะรู้แล้วครับ ว่ามันรักษาเป็นยังไงนะครับ น้ำมันเครื่องปล่อยเปลี่ยนบ่อยๆครับน้ำมันเฟืองหลังเปลี่ยนปีนึงเปลี่ยนทีก็ได้พันเอาไม่ถึงครับ500 ชั่วโมงเนี่ยก็เปลี่ยนทีนึงเฟืองหลังนะ ปุ่มปั๊มไฮดรอลิกกรองเกิงเนี่ยนะครับ ส่วนกรองยา ดีเซลกรองละเอียดนะครับ กรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนให้บ่อยๆนะครับ น้ำมันคานหน้ามันก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันไม่รั่วถ้ามันรั่วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้มันซะนะครับ มันซึมไม่เป็นไรนะ แต่ว่า ถ้ามันรั่ว มันไม่ซึมนะมันรั่วนะครับหยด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 เนี่ย ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวน้ำมันพองไปเฟืองวิทน้ำมันไม่ถึงอย่างเงี้ยเฟืองพัง เฟืองก็ต้องเท่าไหร่เปิดออกมา40,000 30,000 40,000นะครับ นี่คือรถไถ50นะครับ นะ นี่คือรถไถ 50 ส่วน 24 ผมใช้หยอดข้าวโพดเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะครับ มันอยู่บนบกนะ แล้วทางนี้มันอยู่ลงนาด้วยเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นไม่ลงครับ ถ้าเพื่อนไม่ชวนไปไม่ไปครับ นะ ถ้าพวกไม่ไปไม่ชวนไม่ไปนะครับ ไปเดี่ยวๆ ขี้เกียจไปแล้วนะครับ มันเหนื่อยนะ ถึงจะได้น้อยแต่ก็ขอให้เป็นที่รู้จักเฉยๆ แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ